สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็ขอให้ทุกท่านนะครับร่วมกันให้กำลังใจช้างศึกนะครับเชียร์ฟุตบอลของไทยเรานะครับให้เต็มที่นะครับอย่าเพิ่ง มีความกังวลอะไรนะผมเชื่อนะว่าอีกสักหน่อยนึงนะ ช้างศึกทีมโปรเราจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับต้องมีข่าวดีเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ ผมสัมผัสแล้วนะครับว่าจะมีแนวโน้มที่ดีเกิดขึ้น รับรองครับเราได้มีโอกาส ได้ลุ้นไปฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ แน่นอนครับ และนะครับเรื่องแรกที่ผมอยากจะพูดนะเป็นแนวโน้มที่ดีมากๆนะครับเกี่ยวกับการที่สโมสรในไทยเราเนี่ย เริ่มนำร่องไปหลายสโมสรแล้วนะ นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ทีมแชมป์ไทยลีกของเรานะครับกำลัง ทำเรื่องราวนะครับเกี่ยวข้องกับการพยายามที่จะ มี การติดต่อประสานงานนะครับลีกนะครับใหญ่ๆนะครับในยุโรปเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนนักเตะแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และสิ่งต่างๆนะครับล่าสุดนะครับปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด แชมป์ไทยลีกสิบสมัยนะครับบรรลุข้อตกลงร่วมมือกับ เอฟ ซี เอาส์บวกนะครับยอดทีมจากบุนเดสลีกาประเทศเยอรมนี ที่นะครับก่อตั้งสโมสรมากว่าหนึ่งร้อยสิบแปดปีนะครับ เป็นเวลานะครับสามปีร่วมกันพัฒนาระบบฟุตบอลเยาวชนไปตลอดจนการช่วยกันเดินหน้าพัฒนาบุคลากรด้านฟุตบอล เพื่อให้ก้าวหน้าทันฟุตบอลสมัยใหม่นะครับ โดยทางสโมสร เอฟ ซี เอาส์บวกนะครับเชื่อว่าการจับมือร่วมเป็นพันธมิตรลูกหนังกันในครั้งนี้กับบุรีรัมย์นะครับโดยทั้งสองสโมสรเนี่ย จะได้รับประโยชน์ร่วมกันนะครับโดยจะมีการแลกเปลี่ยนความรู้รวมถึงทรัพยากรความเชี่ยวชาญและเครือข่ายระหว่างประเทศใหม่ๆ และจะสนับสนุนการเติบโตของกันและกันนะครับ การหารือนะครับกับตัวแทนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ผ่านมาเป็นไปในทางที่ดีมากๆเพราะเราต่างเป็นสโมสรที่มีโครงสร้างพื้นฐานที่ยอดเยี่ยมรวมทั้งนะครับมีการพัฒนาเยาวชนที่สอดคล้องกันไปในทิศทางเดียวกัน สโมสร เอฟ ซี นะครับเอาบวกเนี่ยเป็นสโมสรชั้นนำเลยนะครับในบุนเดสลีกา เนี่ยตอนนี้นะครับได้มาจับมือกับทางบุรีรัมย์ นะครับในการ แลกเปลี่ยนนะองค์ความรู้แลกเปลี่ยนหลายๆเรื่องเป็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีนะ เนี่ยเป็นแนวโน้มแล้วนะครับว่าต่อไปนี้อย่างที่ผมพูดนะ ถ้าเกิดว่าสโมสรในไทยเราเนี่ย ได้นะครับบริหารจัดการในลักษณะเป็นอาชีพทั้งหมดเนี่ย และสามารถนะครับส่งนะครับนักเตะจากสโมสรในไทยเนี่ยแลกเปลี่ยนหรือว่าซื้อขาย ไปยังยุโรปได้ต่อไปนะ เรื่องทฤษฎีนี้เนี่ยผมผมมั่นมั่นใจมั่นใจว่าญี่ปุ่นก็ทำแบบนี้แหละ ประเทศที่นะครับเราจะต้องเอาไปต้นแบบนะก็คือญี่ปุ่นก็คือเขาอยู่ตะวันออกไกลเหมือนเราเนี่ยในเอเชียเนี่ย ทุกอย่างนะมีความใกล้เคียงกับเราและตอนนี้สโมสรอย่างบุรีรัมย์นะครับ อย่าง บีจีปทุมเนี่ยหลายๆสโมสรนะก็มี การทำ เอ็ม โอ ยู นะครับกับสโมสร ไม่ว่าจะอยู่ในเอเชียเราหรืออยู่ในยุโรปเราหลายสโมสรแล้ว ต่อไปเนี่ย อันนี้แหละครับไทยลีกเนี่ย จะพุ่งเป้านะครับไปยังการผลิตนักเตะอาชีพ เพื่อจะส่งออก นี่แหละครับเป็นเป้าหมาย เป้าหมายที่เราต้องคุยกันและพูดกันบ่อยๆเรื่องนี้ นี่สำคัญที่สุด เด็กเรานะเด็กไทยเราเนี่ยถ้าได้ไปอยู่ในยุโรปนะครับหรือไปอยู่ในสโมสร ต่างประเทศเนี่ยทั้งรายได้ทั้งประสบการณ์จะเพิ่มขึ้นอีกเยอะครับ และทีนี้ทางสโมสรในไทยเรา ก็สามารถซื้อนักเตะนะถ้ามีมีเงินแล้วก็สามารถซื้อนักเตะนะครับเก่งๆนะเข้ามาในไทยลีกเรามันจะยกระดับขึ้น มันจะค่อยๆยกระดับขึ้นแบบนี้ครับ แต่นะครับถ้าทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราเนี่ยได้ไปเหยียบพื้นที่ฟุตบอลโลกเนี่ย นักเตะไทยของเรานะยิ่งจะได้มีโอกาสน้องๆเยาวชนเราจะได้มีโอกาสไปอยู่ต่างประเทศไปเล่นต่างประเทศมากยิ่งขึ้น มันจะช่วยกันส่งเสริมเรื่องนี้ ตอนนี้นะครับเริ่มมีปรากฏการณ์นะครับ การทำ เอ็ม โอ ยู นะครับ การร่วมมือระหว่างสโมสรในไทยแล้วก็ต่างประเทศ เริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆ มันเป็นแนวโน้มที่เราเปิดโอเพ่นไปสู่นะครับสากลหรือ international มากขึ้น จุดนี้แหละครับทำให้นะครับผมคิดว่า อนาคตเนี่ย คือการเปิดเปิดประเทศนะครับเปิดหูเปิดตาวงการฟุตบอลเราออกไป และสิ่งที่เราควรจะเลิกยึดได้แล้ว ก็คือการปั้นนักเตะจากรุ่นยูต่างๆเพื่อมุ่งเป้าขึ้นสู่ทีมชาติชุดใหญ่ตรงนี้ต้องเลิกได้เลยครับโครงการนี้เนี่ย ถือว่าเป็นโครงการล้าสมัยและยกเลิกได้เลย ต่อไปนี้นะครับทีมชาติชุดใหญ่ของเราเนี่ยจะต้องเปลี่ยนทัศนคติใหม่นะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนวิธีคิดเนี่ยไม่มีทางไปเลยนะครับ ลืมตาขึ้นมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีหน้าเนี่ย แม้กระทั่งปีนี้ปลายปีเนี่ยก็อันตรายแล้วเพราะว่าเพื่อนบ้านเราอย่างมาเลเซียอินโดนีเซียเวียดนามเนี่ย เขาปรับเปลี่ยนระบบทีมกันไปหมดแล้ว ไม่ต้องพูดถึงสิงคโปร์หรือฟิลิปปินส์นั้นเขาเปลี่ยนไปนานแล้วครับ เพียงแต่ว่าเด็กเรามีโปรไฟล์สูงในยุโรปต้องเรียกเข้ามาติดทันที ถ้าเราขยับช้าไปอีกเพียงก้าวเดียวนะครับเราจะไม่ทันเพื่อนบ้านเราในอาเซียน แต่นะครับถ้าเรารีบดึงนักเตะจากยุโรปเราเข้ามา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เรามีสิทธิ์ที่จะลุ้นไปฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ ทันทีครับมีโอกาสสูงมากด้วย มันเลือกนะครับระหว่างการล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงนะ ของวงการฟุตบอลไทยเนี่ย นะครับกับเลือกความสำเร็จในแบบก้าวกระโดดเลยเนี่ยต้องเลือกแล้ว ไม่ได้ใช้เงินเป็นพันล้านครับไม่ได้ใช้เงินมากมายผมเชื่อ สมาคมสามารถทำได้ทันที มันอยู่ที่การตัดสินใจนะไม่ไม่ปล่อยเกียร์ว่างตอนนี้ นะครับแน่นอนครับ สิ่งที่มันถูกต้อง ผมมีความคิดอย่างหนึ่งนะสิ่งที่มันถูกต้องยังไงมันก็ต้องเกิดขึ้น ถึงแม้ว่าเราจะฝืนแล้วก็ฝืนไปได้ไม่นานหรอกครับ และสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดนี่แหละมันจะต้องนะครับอยู่ในหัวใจผู้นำหรือในหัวใจผู้บริหารระดับสูง ถ้าท่านไม่ถือศีลตรงนี้ท่านไปไม่ได้ นะครับผมเชื่อมันจะเกิดขึ้นแน่นอน และผมเชื่อว่านะครับ คนทำงานในสมาคมนะครับของเราเนี่ย เขานะครับดูปฏิทินเป็น และการประเมินนี่แหละสำคัญที่สุด เพราะที่ผ่านมาเนี่ยที่มันล้มเหลวมาตลอดเวลาเนี่ย นะครับของทีมชาติไทยเราเนี่ยที่ยังไม่สามารถจะฟื้นขึ้นมาได้อย่างเต็มตัวเนี่ยเพราะการประเมินผิดทั้งสิ้นครับ การประเมินผิดเนี่ยมันมันเกิดขึ้นจากประสบการณ์ ประสบการณ์ในการมองเนี่ยแต่ผมเชื่อมั่นในมาดามแป้งและนวลพรรณ ล่ำซำว่าประสบการณ์ท่านมีมากพอที่จะมองตัวนี้ได้ ถ้าลงได้นั่งลงในบนโต๊ะแล้วนั่งดู paper หรือคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างผมเชื่อมาดามแป้งคิดได้ นะครับเพียงแต่ว่าหน้าที่การงานของท่านต้องมองหลายส่วน นะครับไม่มันไม่เชิงว่าสวมหมวกหลายใบหรอกแต่มันทำหน้าที่หลายหน้าที่ นะครับในในหลายด้านนะ นะครับจะต้องมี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 หลายกระจกที่ต้องมอง นะครับแต่แน่ๆครับ สิ่งที่มันเป็นชีพจรนะ ของฟุตบอลไทยตอนนี้ที่อันตรายที่สุดตอนเนี้ย ที่มันกำลังอยู่ในสภาวะวิกฤตที่สุดก็คือทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับ และการแก้ปัญหาเนี่ยไม่ใช่แก้ปัญหาเพื่อให้รอดแค่ดึงนักเตะอย่างพี่อุ้มที่มีประสบการณ์สูงขึ้นมาช่วยเท่านั้นแค่นั้นยังไม่พอครับแต่นะครับนักสู้ที่ดีต้องแก้ปัญหานะครับเพื่อที่จะให้มันก้าวไปแล้วก้าวไปอย่างสวยๆด้วย พลิกสถานการณ์ครับ ปฏิรูปทันที ใช้ทีมโปรทันทีเรียกนักเตะจากยุโรป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาทันที เขาจะมากี่คนก็เรื่องของเขา สองสาม คนไม่เป็นไร แต่ สี่ห้า แมตช์นะครับหลายแมตช์นะ ใน คิงคัพก็หลายแมตช์นะเดือนกันยาแล้วก็อีกสี่แมตช์เมเจอร์เนี่ย ที่จะแข่งที่แชมป์ชาติเอเชียรอบคัดเลือกเหลืออีกสี่แมตช์เนี่ย มากพอครับที่เราจะทยอยดึงมาเรื่อยดึงมาเรื่อยจนครบ squad ทีม อย่างน้อยต้องสิบคนขึ้นไปครับ และที่เหลือเนี่ยใช้นักเตะหัวกะทิในไทยเรานะเชื่อว่ามีนักเตะระดับเอเชียมากมาย ถ้าทำโปรเจกต์นี้ทันนะอ่าอย่าเรียกว่าโปรเจกต์ครับถ้าทำแนวทางนี้ทันนะ จะต้องยึดเป็นแนวทางหลักของสมาคมต่อไปเลยครับนี่คือเส้นทางที่ถูกต้องที่สุดแล้วในการเดินไปสู่ระดับเอเชีย ระดับโลกไม่ต้องสงสัยไม่ต้องลังเลอีกแล้วครับ ก่อนที่เราจะเสียเวลาการเสียเวลาก้าวเท้านะครับเพียงหนึ่งปีหรือหนึ่งวันเนี่ย เราจะไม่ทันเพื่อนบ้านเราทันที แต่ถ้าเราก้าว step นี้นะเราจะไล่หลังญี่ปุ่นไปติดๆเลยครับ ผมไม่เชื่อว่าเราจะไล่ญี่ปุ่นไม่ทัน มันอยู่ที่หัวใจแล้วล่ะครับสำหรับฟุตบอลไทยถ้าเพื่อนๆรักฟุตบอลไทยช่วยกันเชียร์เรื่องนี้ เราทันญี่ปุ่นแน่แล้วเด็กไทยเราจะได้ไปยุโรป และบอลไทยเราจะได้ไปบอลโลกต้องตั้งเป้าด้วยความหวังแบบแบบนั้นครับ ต้องทำแบบนั้นเลยนะครับถ้าไม่ทำแบบนั้นฟุตบอลไทยเราจะหมดความหวัง ยิ่งเราอ่อนเรายิ่งจะแพ้ครับเรายิ่งจะล้ม นะครับผมเชื่อมันจะต้องเกิดขึ้นนะ และจะต้องเกิดขึ้นทันเวลาโดยหนึ่งการประเมินต้องประเมินระยะเวลาถูก ตอนนี้ผมบอกไว้เลยว่าเราสายไปแล้วที่จริงเราน่าจะทำเรื่องนี้ตั้งแต่ปีใหม่แล้วครับ ตอนนี้ถือว่าสายไปแล้วครับ ที่ผมพูดบ่อยมากๆทุกคลิปเลยตอนนี้เพราะว่ามันจะสายไปแล้วครับ ตอนนี้เนี่ยไม่มีสิทธิ์ปล่อยเกียร์ว่าง ฟุตบอลหญิงชบาแก้วผมว่าไปได้สวยแล้ว แต่หัวใจของฟุตบอลไทยคือทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยไม่ได้แล้วครับ ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะ มันจะส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงนะครับ สำหรับเรื่องราวที่อยากจะคุยวันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่มันเป็นปรากฏการณ์นะตอนนี้กัมพูชาครับหลังจากที่มีกรณีพิพาทกับเรานะ เออมันเรื่องอะไรบ้างก็ไม่รู้นะผมไม่พูดหรอกไม่ใช่ช่องการเมืองนะ ตอนนี้กัมพูชาเนี่ยได้ส่งนะครับ ได้ส่งนักกีฬารายชื่ออ่าจำนวนนะครับจำนวนนักกีฬาที่จะเข้าร่วมนะครับในการแข่งขันนะครับกีฬาซีเกมในประเทศไทยของเรานะครับในช่วงเดือนธันวาคมปลายปีนี้นะครับ โดยนะครับเป็นเป็นการส่งจำนวนนักกีฬามาอย่างน่าตกใจ ครั้งนี้นะครับกัมพูชาบุกไทยแล้วครับ จำนวนนักกีฬาที่กัมพูชาส่งมาเนี่ยทั้งสิ้นนะ หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า คน นะครับบางคนอาจจะยังไม่ทราบว่าเยอะหรือน้อยนะ ไทยเราเป็นเจ้าภาพเนี่ยส่ง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด คนครับ มาเลเซียเนี่ยส่ง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ คน อินโดนีเซียมีประชากรมากที่สุดส่ง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบแปด คน อันดับสี่นะครับกัมพูชาส่ง หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า คน อันดับห้าฟิลิปปินส์ส่ง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า คนนะครับ สิงคโปร์นะครับส่งนักกีฬา หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด คน เมียนมาส่ง หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด คน เวียดนามส่ง หนึ่งพันสิบเก้า คน ลาวส่ง ห้าร้อยเก้าสิบแปด บรูไนนะครับส่ง สองร้อยห้าสิบ คน ติมอร์เลสเตส่ง หนึ่งร้อยสามสิบสอง คนนะครับ จำนวนนักกีฬาทั้งหมดเนี่ยโอ้โหครับครั้งก่อนเนี่ยนักกีฬานะครับ แข่งขันกันไม่ถึงหมื่นคนนะแต่ครั้งนี้การแข่งขันซีเกมที่ไทยเรามีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก คน ถือว่าสูงมากครับเมื่อเทียบกับครั้งก่อนๆโดยซีเกม ครั้งที่แล้วที่กัมพูชามีนักกีฬารวมทั้งสิ้นเพียง หกพันสองร้อยสิบ คนเท่านั้นครับ ชิงชัยทั้งหมด ห้าร้อยแปดสิบ เหรียญทอง นะครับซึ่งนะครับเป็นจำนวนที่ว่ามากที่สุดแล้วนะที่ผ่านมา หกพัน กว่าเนี่ยแต่ครั้งนี้นะครับมากขึ้นหนึ่งเท่าตัวเป็นจำนวนนักกีฬาทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยหก คนครับ ที่แปลกใจมากที่สุดนะก็คือ กัมพูชานี่แหละ นะครับ ว่ากัมพูชาเนี่ยเขาส่งกีฬานักกีฬาเยอะกว่าฟิลิปปินส์สิงคโปร์เมียนมาแล้วก็เวียดนามลาวบรูไนเลยนะครับ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นครับกัมพูชาเนี่ย นะครับยกทัพยกขบวนเข้ามาหลังจากที่ไทยเราปิดด่านเขานะช่วงนี้ มาส่งมาถึง หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า คนถือว่าเป็นทัพ เป็นทัพกัมพูชาขนาดใหญ่ครับบุกเข้ามาแล้วครับ ไม่ใช่ทัพที่มีรถถังมีปืนนะแต่เป็นทัพนักกีฬาครับ มาแข่งกีฬาซีเกมสังเกตดูนะ จับตามองดูว่ากัมพูชามาครั้งนี้เขาหวังเจ้าเหรียญทองหรือเปล่าเนี่ย ถึงส่งนักกีฬามาเยอะขนาดนี้ครับ
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทานเคมดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทางเคมดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร